เอ้ยไม่ใช่
เสียนะเนี่ย
วัดอะไรนะวัดเสนา เดี๋ยวลืมขอบคุณท่านผอนพรัตน์ที่ให้ความรักความเมตตากับพระเอกชัยวัฒน์เปรียบเสมือนน้องชายคนหนึ่งกลัวจะไม่ได้พระเอกชัยวัฒน์ ทำสัญญาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ เล่นปี67เลไล
ว่าไง
มันไม่ดีไม่งามเลยเลไล
มันจะไม่ดีตรงไหนฉันแค่กอดเนี่ยมันเป็นอะไร
น่า นี่มันกลางวันเลยนะเนี่ยดูเนี่ยไม่อายนะไม่อาย
อายละ
คนเสนาเนี่ย
อายก็เรื่องของแม่แล้ว
เลไลเป็นลูกผู้หญิง พี่เนี่ยเป็นลูกผู้ชายมันไม่เหมาะมันไม่เหมาะมันไม่งาม
ไม่เหมาะมันไม่งาม
เลไลกลับไปซะเถอะ
เลไลไม่กลับ วันนี้ เลไลอยากจะถามว่าเลไลคนนี้โตเป็นสาวยังจ๊ะ
ถามว่าเลไลถามพี่อิสลาว่าโตเป็นสาวหรือยังโตแล้วจ้ะเลไล
แล้ว เลไลใหญ่ยังคะ
อะไรวะ อะไรใหญ่แม่
ถามว่าใหญ่หรือยัง
อะไรใหญ่เนี่ย
นะแม่ถามได้อะไรใหญ่
ฮะ
คิดไม่ถึงไหนเนี่ยบอกว่าตัวใหญ่หรือยัง
โอ้ยใจหายหมดเลย
แม่จะหาว่า
กลับไปเถอะอิสลาเอ้ยเลไล
ว่าไง
กลับไปเถอะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
วันนี้ไม่กลับจะรักไหมเนี่ย
เอ้า อยู่ดีๆมาบอกรักกลางลูกกลางทางกลับไปเถอะ
ก็รักเนี่ยแอบรักมานานแล้วจะรักไหม อยากได้ทำผัวเนี่ย
ลาบว้าว มีเมียก็อีวันนี้แหละ
แม่ในไรวันนี้ถ้าไม่ใช่ผัวไม่กลับนะแม่
กลับไปเถอะ
ไม่
กลับไป
กลับไหม เชฟอะ ชอบเป็นข้าผู้ชาย
มันเอาแน่นะ
ไหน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 ของเธอใจของเธอมา เชฟ
เอา
ลูกไปพอปะ ไปกินน้ำนะ มืดกว่าเนาะ
กลับไปเลยไงพี่บอกให้กลับ ยังไง
ไม่รู้เป็นอะไร
ไอ้นี่คือมือเนี่ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย พี่บอยครับพี่บอยครับ
เจ็บแล้วนะ
นี่เป็นไง ตบลูกผู้หญิง
อะไรกระตกอะไรกระตก รู้ไหมน้องดำปังกูได้เคยพี่ทำหน้าซีเรียส
ก็พี่ยังไม่อยากมีเมีย
อย่าคิดรังเกียจเชิญมา
นางเอกนางเอกรับรางวัล